สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแนะนำในการใช้งานเครื่องปั่น Alton นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแนะนำในการใช้งานเครื่องปั่น Alton นะคะ หรือว่าเครื่องปั่นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะคะ มันก็จะต้องมีการมีวิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะคะ หลายๆคนเลยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้เครื่องนะคะ หรือว่าวิธีการดูแลรักษาเครื่องเนี่ยค่ะ ไม่ถูกต้องนะคะทำให้เขาพังง่ายค่ะทำให้เขาเสียง่าย ส่วนใหญ่แล้วค่ะ
Okay.
มักจะมีปัญหากับตัวนี้เลยเฟืองนะคะ บางคนหลายๆ คนเลยใช้งานไม่ถูกต้องก็เลยทำให้ตัวนี้ค่ะ เขามีการคลายตัวง่าย หรือว่าตัวลูกปืนนะคะเขามีการเสียง่ายเนาะมีสนิมขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาบอกวิธีการใช้งานค่ะ ให้ถูกต้องแล้วก็ให้ตัวเครื่องนะคะ อยู่กับเราไปนานๆเนาะสำหรับในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูกันเลยค่ะว่าตรงไหนบ้างที่ควรที่จะเอาออกมาทำความสะอาดได้นะคะถ้าเกิดว่าเครื่องปั่นหลายๆยี่ห้อนะคะเขาก็จะมีตัวยางตัวรองแบบนี้นะคะ หรือว่าพวกฝาเขาจะมียางซีลแกะออกมาล้างทำความสะอาดได้นะคะ พวกนี้ก็แนะนำนะคะว่าให้เอาเขาค่ะ ออกมาทำความสะอาด นะคะ แบบนี้ได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่เอาออกมาทำความสะอาดนะคะ จะมีคราบน้ำเชื่อมคราบน้ำที่มันหกหล่นอยู่นะคะ เขาก็จะมาเกาะติดแน่นอยู่ใต้ๆพวกนี้ เวลาเราปิดลงไปอะค่ะ เราก็จะมองไม่เห็นนะคะว่าเขามีคราบอยู่ด้านล่างหรือเปล่าเนาะ ตรงนี้ค่ะแนะนำว่าให้เอาออกมาทำความสะอาดได้นะคะ ส่วนตัวฝานะคะ เขาก็จะมีการเปิดออกมาเพื่อที่จะใส่ตัวควงทำน้ำได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะหน่อยก็แนะนำว่าให้แกะออกเป็นชิ้นส่วนเพื่อที่จะล้างทำความสะอาดนะคะ ตรงนี้อาจจะมีซอกมีซอนนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เกลี้ยงเนาะ เพราะว่าพวกนี้ค่ะ เผื่อถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดไม่เกลี้ยงนะคะ เขาก็จะมีเชื้อราอยู่ได้นะคะ หรือว่าเกิดการเน่าเสียได้เนาะในส่วนการทำความสะอาดตัวโถหน่อยก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะเอาด้านล่างตัวนี้ค่ะ ไปจุ่มน้ำเลยนะคะ เพราะการจุ่มน้ำเลยค่ะทำให้ตัวนี้ค่ะ เขาเกิดสนิมขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งพวกนี้ค่ะเขาวิธีการดูแลรักษาง่ายๆเลยค่ะ ล้างภายในโถเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดหรือว่าซับน้ำออกนะคะ อยากให้เขาขังอยู่ด้านในด้านล่างนะคะถ้าเกิดว่ามันมีน้ำขังอยู่นะคะ ก็จะทำให้ตัวเฟืองตัวนี้บางทีเกิดเป็นคราบได้ เวลามันแห้งตัวลง พวกน้ำเชื่อมที่มันติดอยู่ที่เราล้างไม่เกลี้ยงอะค่ะ มันก็อาจจะไปแบบอุดตันหรือว่าทำให้ตัวนี้ค่ะ เวลาเราปั่นมาปุ๊บคลายเฟืองคลายน็อตออกได้อีกเช่นกันนะคะ ซึ่งตรงนี้หน่อยก็แนะนำว่า พอล้างเสร็จใช้ผ้าแห้งซับ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเอาไปจุ่มน้ำนะคะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เอาผ้าเปียกนะคะ หรือว่าผ้าชุบน้ำอะค่ะ มาทำความสะอาดเช็ดๆถูๆแล้วก็ตามด้วยผ้าแห้งอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ไม่แนะนำให้เอาน้ำหรือว่าผ้าเปียกๆนะคะ มาเช็ดเนาะ ตรงนี้ค่ะสำคัญมากๆเลยก็คือในเรื่องของเฟืองปั่นหรือว่าเฟืองหมุนนะคะ แนะนำว่าให้เอาผ้าแห้งอะไรค่ะ มาเช็ดก่อน หรือถ้าเกิดว่าเรามันมีคราบหนักจริงๆ เอาผ้าเปียกมาเช็ดปุ๊บ เอาผ้าแห้งซับตามนะคะ ตรงนี้ก็คือไม่อยากให้เขาเปียกเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะมีเรื่องของระบบไฟฟ้าด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ลูกปืนด้านในเขาเกิดสนิมได้นะคะ จะทำให้ตัวนี้เสียง่ายด้วย แล้วก็น็อตคลายตัวได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ หลายๆคนเลยใช้งานไม่ถูกต้องค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ พอเราใส่โถปั่นไปเสร็จปุ๊บ เราปั่นออกมา เครื่องปั่นยังดับไม่สนิทเลยค่ะ ยกโถขึ้นมาเลย ตัวนี้ค่ะจะทำให้เฟืองของเราเนี่ยเป็นเกลียวที่เขาเรียกว่าเกลียวหวานได้นะคะ หรือว่าไอตัวเกลียวอะค่ะ มันบิ่นเนาะ ใส่ลงไปปุ๊บ เราปั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แนะนำว่าให้เขาเงียบเสียงให้สนิทก่อนนะคะ ก่อนที่จะยกขึ้นมานะคะ แล้วก็อย่างที่สองเลย พอเราปั่นไปปุ๊บแบบนี้ค่ะ ไม่มีการจับก่อนเลย เปิดปุ๊บปั๊บเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ พอเขาวางไว้เฉยๆ ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำที่มันมีน้ำหนักเบา หรือว่าปั่นแค่แก้วเดียวนะคะ หรือว่าปั่นพวกชาไทยชาเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำว่าให้กดไว้นิดนึงก่อนนะคะ ก่อนที่จะเปิดเนาะ กดไว้แป๊บเดียว แล้วก็พอเขาเริ่มหมุนได้ตัวแล้ว เราก็ค่อยปล่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นบางเครื่องอะค่ะ รอบหมุนเขาค่อนข้างแรงนะคะ ประคองเขาไว้นิดนึง ถ้าเกิดว่าไม่ประคองเลย ตัวนี้ขยับไปมาไปมา อาจจะทำให้เฟืองตรงนี้เสียได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่สำคัญเลย แม่เล็กเขาฝากมาบอกนะคะว่า เวลาปั่นแล้วไม่เขย่าโถแบบนี้นะคะ หลายๆคนบอกว่า เอ๊ะ ก็มันติดอะ เราอยากจะปั่นแล้วก็เราอยากจะเขย่าอย่างนี้นะคะ ไม่แนะนำเลยเด็ดขาดนะคะ เพราะตัวเนี้ยพอเราเขย่าไปปุ๊บ จะมีเฟืองตรงนี้ค่ะ ขยับไปขยับมา แล้วเฟืองตรงนี้เขาหมุนอยู่ตลอด นึกถึงภาพนะคะ เฟืองหมุนตลอดปุ๊บ แล้วเราก็ไปเขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้ ทำให้เฟืองตรงนี้ค่ะ เป็นเกลียวหวานขึ้นมาได้นะคะ ก็คือทำให้พังง่ายนั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าให้ดีเลยใช้ตัวนี้ช่วยค่ะ ถ้าเกิดว่าผลไม้เขาแข็งมาก หรือว่าเราปั่นอะไรที่ค่อนข้างหนืดมากๆเลยใช้ตัวนี้ค่ะ ควงควงควงได้นะคะ แบบนี้ได้เนาะ ก็คือวิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะคะ ทีนี้พอเราใช้ตัวควงอะค่ะ การเปิดตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ ก็ ตัวนี้ค่ะเขาทำมาเพื่อให้เปิดแล้วก็ใส่ตัวควงได้นะคะ หลายๆคนเลยนะคะทำผิดวิธีค่ะ ไม่เปิดตรงนี้นะคะ เปิดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ควง ตำไปตรงนี้ไม่แนะนำเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดฝามาปุ๊บเราควงไปค่ะ ระยะในเลนส์ของเขาอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปโดนปั่นโดนกับใบมีดหรือว่าใบพัดตรงนี้ค่ะ เขาก็จะทำให้บิ่นได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอันตรายด้วยนะคะ ไม่แนะนำนะคะ ให้ใส่แค่ด้านบนอย่างเดียวเนาะ อันนั้นก็คือวิธีการใช้นะคะ เพื่อไม่ให้เฟืองเขาเสียง่ายเสียไวเกินไปนะคะ ส่วนทางด้านหน้าค่ะ หลายๆคนเลยบอกว่ากำลังเครื่องปั่นนะคะ มันปั่นแล้วมันไม่ค่อยไป มันปั่นแล้วมันแบบว่ากำลัง ปั่นแล้วไม่ค่อยละเอียดตรงนี้นะคะ หน่อยแนะนำก่อนเลยค่ะ เขาจะมี2ฝั่งนะคะ เป็นฝั่งตัวที่เปิดแล้วก็ปั่นตลอดนะคะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นตัวสะดุ้ง การที่เราทำให้เขาสะดุ้งก่อน แบบนี้เนาะ การที่เราทำให้เขาสะดุ้งก่อนนะคะ เป็นการที่ ปั่นให้เขาละเอียดมาก่อนนิดหนึ่งนะคะ เพื่อช่วยให้เขาเวลาเรามีผลไม้แข็งๆ เวลาเราปั่นสมูทตี้แล้วมันมีความหนืดเยอะๆ ตัวนี้ค่ะ มันจะช่วยให้กำลังปั่นของเขาอะค่ะ มัน smooth ไปได้นะคะ ก็ควรสะดุ้งก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อเพิ่มความละเอียดให้เขาก่อน1ระดับค่ะ ส่วนตัวด้านตรงกลางตรงนี้ค่ะ เป็นการเพิ่มระดับความแรงค่ะ หน่อยแนะนำว่าให้อยู่ประมาณตรงกลางๆก็พอนะคะ ถ้าเกิดว่ามันแข็งมากๆ หรือเราอยากให้มันปั่นแบบแรงๆมากๆค่ะ เปิดได้ค่ะ เปิดปุ๊บ พอเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ ก็เหมือนเราไปช่วยกำลังปั่นเขาแป๊บหนึ่งก็พอค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดไปสุดเลยทุกๆแก้วทุกๆแก้วนะคะ ตัวนี้มันก็จะแรงเกินไปเนาะ ก็เหมือนกับเกินกำลังเขาใช้กำลังของเขาเกินมากเกินไปนะคะ มันก็อยู่ตามระยะเวลาในการใช้งานของเราด้วยเนาะ บางคนบอกว่าเนี่ยยังไม่ถึงปีเลยพังหมดแล้วนะคะ ดูสิ่งที่เราใช้งานด้วยนะคะ หลายๆคนยังไม่รู้นะคะ ในเรื่องของการใช้เครื่องปั่นนะคะ ควรใช้ให้ถูกต้องและก็ถูกวิธีด้วยนะคะในส่วนอื่นๆนะคะ ก็ปกติทั่วไปค่ะ ตัวมอเตอร์นะคะ ไม่ควรโดนน้ำ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องรู้กันอยู่แล้วเนาะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ การใช้งานหลายๆคนที่มีคำถามเข้ามาวันนี้หน่อยก็มาตอบให้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะคะ ฝากมากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ อยากให้หน่อยมาแชร์วิธีการใช้งานอะไร สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ